ปัญหาใหญ่จริงๆของ พลเอกประยุทธ์ในขณะนี้นอกจากเรื่องโควิดนอกจากเรื่องเศรษฐกิจกรณีเกิดสงครามในยุโรปแล้วเรื่องใหญ่ของพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ก็คือเรื่องการ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องบ้านเมืองกัน อีกสักครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ รัฐสภาปิดสมัยประชุมไปแล้ว แต่ว่าคณะกรรมาธิการ ก็จะต้องทำงานอยู่ จะต้องพิจารณาร่างพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ร่างพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเห็นพูดกันว่าเขาจะรีบทำให้เสร็จให้ทันเดือนพฤษภาคม จะเสร็จทันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็เสร็จทันหรือไม่ทัน ก็จะมีผลต่อสถานการณ์ในทางการเมืองในเดือนพฤษภาคมอยู่มากทีเดียวระหว่างนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะมีเวลามากขึ้น ไม่ต้องกังวลกับเวลาที่จะต้องไปใช้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะได้มีสมาธิ มี กำลัง ที่จะทำงานแก้ไขปัญหาที่กำลังรุมเร้าอยู่ปัญหาที่กำลังรุมเร้าประเทศไทยอยู่ในขณะนี้มีเรื่องใหญ่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องโควิดเรื่องที่สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไทยข้าราชการไทยคนไทยร่วมมือกันจะฝ่าฟัน วิกฤตเรื่องโควิดไปได้เพราะว่ารัฐบาลก็มีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหานี้ติดต่อกันมา 2-3 ปีแล้ว ประชาชนคนไทยก็ร่วมมือกันเป็นสามารถถ้าเราจะไปดูตัวเลขเปรียบเทียบกันนะครับประเทศไทยมีประชากร 66 ล้านคนเศษ วันนี้เรามีตัวเลขผู้ติดโควิดประมาณ 20,000 กว่าคนต่อวันถ้าไปเปรียบเทียบกับฮ่องกง ซึ่งมีประชากรเพียง 7 ล้านกว่าคนแต่ว่ามีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นวันละ 30,000 กว่าคน อันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ของประเทศเราไม่น่าจะหนักหาสาหัสจนเกินไปผมจึงยังมั่นใจว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลไทย ข้าราชการไทยประชาชนคนไทย ยังร่วมมือกัน แก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงไปได้แต่ปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องการลงทุนของประเทศปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนผมเห็นท่านนายกรัฐมนตรีประกาศเป็นนโยบายว่าจะให้วีซ่าระยะยาวสำหรับนักลงทุนต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยในระยะนี้ผมยังคิดเลยไปว่ามันมีคนที่ถือวีซ่าประเภทคนต่างด้าว ที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีเงินมีทอง ถ้ารัฐบาล ให้สิ่งจูงใจบอกว่าใครที่เอาเงินมาลงทุน ในเศรษฐกิจ BCG คือเศรษฐกิจทางด้านชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวโดยเฉพาะเรื่องทางด้าน การเกษตรหรือการผลิตอาหารปลอดภัยถ้าใครมาลงทุนในช่วงนี้ในเวลานี้รัฐบาล ให้สัญชาติไทยไปเลยอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้คนเอาเงินออกมาลงทุนสร้างงานมากขึ้นก็จะเป็นผลดีสำหรับผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยต่อไปในวันข้างหน้านอกจากนั้นผมคิดว่า สิ่งที่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับประเทศไทย ผมยังน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ที่ได้ทรงพระราชทานแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไว้เป็นมรดกให้กับคนไทย ถ้าเราทุกฝ่ายได้เดินตามรอยพระยุคลบาทในเรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าจะช่วยเศรษฐกิจของครอบครัวประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างดี ผมได้ติดตามข่าวเห็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมข้าราชการ ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเร่งรัดให้รีบดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละจังหวัดนี่ ผมต้องปรบมือให้ ผมถือว่านี่เป็นเรื่องที่ดีเรามาถูกทางแล้วครับนี่ถ้าทุกกระทรวงทบวงกรม ทำอย่างที่ กระทรวงมหาดไทยของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากำลังขับเคลื่อนอยู่ ทุกฝ่ายช่วยกันผลักดันการปฏิบัติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงกันอย่างจริงจัง น่าจะได้ผลเพราะว่า เรามีทั้งองค์ความรู้เรามีทั้งงานวิจัยเรามีทั้งผลการทดลองค้นคว้านวัตกรรมต่างๆเอาความรู้เอางานวิจัยเอานวัตกรรมเหล่านี้ให้ไปถึงครอบครัวของคนไทย ดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เราน่าจะทำได้สำเร็จเพราะเรามีปราชญ์ชาวบ้านจำนวนมากที่ได้ปฏิบัติจริงแล้วได้ผลจริง ถ้าเอามาบูรณาการ กันอย่างเป็นระบบสอดคล้องกัน ผมคิดว่าครอบครัวของคนไทย จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ อย่าง ทันกับเหตุการณ์นอกจาก ปัญหา โรคโควิดปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัญหาภายใน เรายังมีปัญหาภายนอกที่มากระทบ ต่อประเทศไทยจะมากจากน้อยเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกครับนั่นคือเรื่องที่เกิดสงครามขึ้นในยุโรป สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเมื่อเกิดสงครามในยุโรปก็ต้องกระทบกระเทือนต่อเศรษฐกิจของยุโรปและแน่นอนครับต้องมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยไม่รู้ว่าจะมากจะน้อยสักแค่ไหนแต่ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องคิดจะต้องหาทางแก้ไขผมเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานัดประชุม เป็นพิเศษเพื่อตั้งรับสถานการณ์นี้ ผมก็คิดว่ารัฐบาลไม่ประมาทพอพูดถึงเรื่องสงครามรัสเซีย กับยูเครนผมเห็นมีผู้สันทัดกรณีจำนวนมากนะครับออกมาแสดงความคิดความเห็นผ่านสื่อมวลชนทั้งหลายและสื่อมวลชนสถานีต่างๆช่องต่างๆ ก็ได้ทำการวิเคราะห์ติดตามสถานการณ์นี้และผมก็ต้องแสดงความชื่นชมต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอน ปริมัติวินัย ที่ได้แสดงจุดยืนของประเทศไทยอย่างสง่างามไม่เอียงเข้าข้างหนึ่งข้างใด เป็นกลาง ดีกับทุกประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ แสดงออกอย่างพอดีงดงาม ตามวิถีทางทางการทูตที่เราได้ยึดถือเป็นมรดกกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 ที่ทำให้เรารักษาเอกราชของประเทศไว้ได้ วันนี้พลเอกประยุทธ์ก็แสดงออกมาว่าเราเป็นประเทศเล็กเราสำรวมเราอยากให้มีสันติภาพ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งกับชาวโลกทั้งกับชาวไทย ผมว่านี่เป็นการแสดงจุดยืนท่าที ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศได้สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ปัญหาใหญ่จริงๆของ พลเอกประยุทธ์ในขณะนี้นอกจากเรื่องโควิดนอกจากเรื่องเศรษฐกิจกรณีเกิดสงครามในยุโรปแล้วเรื่องใหญ่ของพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ก็คือเรื่องการเมือง การเมืองภายในพรรครัฐบาลเอง การเมืองระหว่างพรรค การเมืองจากนอกพรรคนี่เป็นเรื่องที่น่าหนักใจเดือนพฤษภาคมนี้ จะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ เอากันอย่างจริงจังจะล้มรัฐบาลให้ได้คนก็ใจตุ้มๆต่ำๆนะครับไม่รู้ว่ารัฐบาลจะไปรอดหรือไปไม่รอด จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจการลงมติไม่ไว้วางใจจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยเป็นห่วงว่าพลเอกประยุทธ์จะมีจุดอ่อนอะไรให้โจมตีมากมายแต่ที่เป็นห่วงก็คือว่าจำนวนสส ว่า ใครบ้างที่จะยังคงยืนหยัดที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่คุณธรรมนัสออกมาประกาศแล้วว่า28 คนของแกที่เพิ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐมาเนี่ยแกจะไม่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกจะยกมือสวนพูดง่ายๆก็คือว่ายกมือข้างเดียวกับฝ่ายค้านก็กล่าวได้ว่านี่ก็เป็นกลุ่มสสอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ฝ่ายที่จะจ้องล้มรัฐบาลจำนวนมือของสส ที่จะยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่มีการ ลงคะแนนเสียงไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจตอนนี้ก็ยังสับสนกันอยู่นะครับบางฝ่ายก็คำนวณบอกว่า จะมีสสสนับสนุน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประมาณ260คนคุณธรรมนัสก็บอกว่าจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ อยู่ที่ทีมงานของพลเอกประยุทธ์นะครับก็ต้องใช้วิชาเลขคณิตกันใหญ่นับ จำนวนความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของสสกันเป็นรายวันทีเดียวผมเองเนี่ยเห็นใจพลเอกประยุทธ์นะครับ ในสถานการณ์ที่รุมเร้าอย่างนี้ใครเป็นพลเอกประยุทธ์ก็น่ากลุ้มใจทั้งนั้นแต่ว่า ต้องสู้ เป็นเรื่องที่จะต้องพาประเทศฟันฝ่าไปให้ได้การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในช่วงนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยนี่มันเป็นเรื่องของ คติโบราณที่บอกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนม้ากลางศึกเพราะว่าเรามี ศึกเยอะแยะ ที่จะต้องฟันฝ่าผมก็ได้เอาใจช่วยเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกจำนวนมากที่เอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์เดือนมีนาเดือนเมษายนที่เป็นช่วงที่ปิดสมัยประชุมอย่างนี้พลเอกประยุทธ์ก็จะต้องทุ่มเทเอามาตรการต่างๆโครงการต่างๆออกมาช่วยประชาชนมาช่วยประเทศชาติให้เห็นประจักษ์เพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนพฤษภาคมที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตามที่เขาประกาศไว้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสใช้โอกาสนี้ออกมาพูดจาอธิบายว่ารัฐบาลได้ทำสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนไว้อย่างไรบ้างผมเชื่อว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ใช้โอกาสอย่างนี้เนี่ยประชาชนจะเข้าใจและก็จะมีประชาชนเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์เหมือนที่ผมกำลังเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์อยู่ในขณะนี้สู้ๆนะครับท่านนายกหนักหน่อย แต่ว่าต้องสู้และต้องสู้ให้ชนะครับ
อย่าลืมกด
เอาใจช่วย
Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ